สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกายก็จะมา unpack รองเท้านะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนิยมที่ยอดฮิตที่สุดใน เรียกได้ว่าแบบฮิตที่สุดในช่วงนี้เลยก็ได้นะคะ ความจริงเขาก็ฮิตมาเป็นปีๆแล้วเนาะเพิ่งมาฮิตที่ประเทศไทยเมื่อต้นปีก่อนอะไรเงี้ยต้นปี 2565 หรืออาจจะฮิตกว่านั้นแล้วแหละ แต่ว่ากายเพิ่งแบบติดตามอะไรเงี้ยแล้วกายก็ชอบมากนะคะกายก็เลยซื้อ แต่ว่าในการซื้อมันต้องแบบเขาเรียกว่าซื้อราคาแบบ resale อะแบบรับหิ้วมาอย่างเงี้ยเนาะซึ่งราคามันค่อนข้างสูงนะคะ นั่นก็คือรองเท้ารุ่น New Balance 530 นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกายก็มีด้วยกันอยู่2คู่นะคะ เพราะว่ากายชอบมากเดี๋ยวกล่าวถึงก่อนคือ อันแรกอะที่กายได้มานะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลย มันจะเป็นสีแบบ สีออกเทาๆเนาะมันจะเป็นรุ่น New Balance NB 530 RS นะคะ คือ สีที่เขาฮิตกันนะก็จะเป็นสีกรมใช่ไหมคะสีเงินกับสีกรมอะไรเงี้ย ซึ่งมันหายากมาก แล้วตอนนั้นนะคะเพื่อนกายไปเกาหลีใช่ไหมคะ ก็คือไปเกาหลีแล้วเขาก็เข้าให้กายทุกช็อปเลย ปรากฏว่าไม่มีสีไม่มีไซส์อะไรเงี้ยค่ะ สีนึงที่กายชอบก็คือเป็นรุ่นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า RS เนาะก็จะเป็นสีแบบสีเทาขาวแบบนี้นะคะ เพราะว่ากายรู้สึกแบบมันเข้ากับแบบทุกชุดเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็มันสวยด้วยมันเป็นสีเทาสีกลางๆ แล้วก็เลยฝากเพื่อนซื้อ ปรากฏว่าที่เกาหลีก็ยังไม่มีอีก ไม่มีไซส์อีกอะไรเงี้ยค่ะ บางช็อปก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยกายก็เลยแบบทำการสั่งซื้อจาก ใน IG Instagram นะคะ ก็คู่นี้นะคะก็ได้มานะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะ pre-order มาจากญี่ปุ่น ซึ่งราคามันก็จะถูกกว่าที่รับจาก pre-order จากเกาหลี คือกายไม่แน่ใจนะ คือบางร้านนะคะใน IG เขาจะขาย4,900 ใช่ไหมคะ4,900 5,900 แต่ร้านเนี้ยที่กายเจอก็คือ 3,590 บาท ซึ่ง 3,590 เนี่ยค่ะ ถ้าเจอแล้วก็เขาก็จะลดราคาส่วนลดที่อีก 200 บาท เมื่อสั่งซื้อใน LINE Shop อะไรของเขาอะ่ะ ก็ตกประมาณคู่ละ 3,200 นะคะ ก็3,400 แหละ รวมค่าส่งก็ถือว่าคุ้มมากนะคะ ราคาเนี่ยก็ถือว่าโอเคคุ้มมาก ได้มาในราคาประมาณ 3,500 อาตีง่ายๆเลยเนาะ ก็คือเป็นรองเท้าที่ดีมาก ความจริงอะค่ะ คือเขาฮิตกันมานานแล้วเนาะ แล้วก็มันเป็นรองเท้าสำหรับใส่วิ่งอะค่ะ แต่พอกายไปเที่ยวต่างประเทศกายเอาไปแค่คู่เดียว แล้วกายก็ใส่เดินทั้งวัน เดินทั้งวันจริงๆทริปเวียดนามของกายเดินทั้งวันเลย ปรากฏว่าคือแบบมันไม่ปวดเท้าไม่ปวดอะไรเลยอะค่ะ ใส่สบายมากแล้วกายก็รู้สึกเฮ้ยชอบจังแล้วถ่ายรูปออกมาก็สวยทุกรูปเพราะว่ารองเท้าเราแบบมันเข้าทรงเข้ารูปนะสวยมากกายก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้อะอยากได้อีกอะค่ะ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาก็จะแบบอย่างในอันนี้ค่ะเขาก็จะมีเชือกมาให้อีกเส้นหนึ่งนะคะ คือมันเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย และเดี๋ยววันนี้นะคะ ที่กายจะมาให้ดูก็คือ เป็นสีใหม่สีใหม่ล่าสุดคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ NB นะคะ ซึ่งกายได้มาคือกายดีใจมาก แล้วกายได้ในราคาที่ถูกมากๆทุกคน เพราะว่าเพื่อนกายไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้ว อันนี้กายไม่ได้ pre มา เพื่อนกายซื้อมาให้อุ้ยเดี๋ยวเราแกะก่อน คือมันสวยมาก กายฝากเพื่อนซื้อมาจากญี่ปุ่น ในราคา 2,500 บาท ถูกมากทุกคนดูสิ มันเป็นสีเขียว มันเป็นสีเขียวอะทุกคนมันสวยมาก เดี๋ยวก่อนนะกายขอแกะดีๆก่อน คือแบบ โอ้ my god ทุกคนคะ มันเป็นสีที่กำลังฮิตในช่วงนี้เลยอะสีที่กายได้มาเนี่ยมันเป็นสีเขียวนะคะ มันก็คือเป็น NB 530 AB เนาะ แล้วก็คือแบบมันเป็นสีใหม่คอลเลคชันใหม่นะคะ ซึ่งมันเป็นสีเขียวมันสวยมากทุกคนเนี่ยกายก็ใส่กับเสื้อสีเขียวนะคะ แล้วก็เนี่ยมันจะสวยมาก ก็คือมันเป็นสีใหม่ที่กายรู้สึกแบบมันควร มัน must have มัน a must มันต้องมีอะค่ะทุกคน ซึ่งมันสวยมาก แล้วก็แน่นอนก็คือด้วยความที่มันเป็น 530กำลังฮิตกันในตอนนี้เนาะ แล้วก็สีนี้คือเป็นสีที่ rare มากหายากมาก และกายได้มันมา เอาสารภาพตรงๆเลยก็คือตอนที่เพื่อนไปญี่ปุ่นอะก็คือก็อยากได้สี SG ด้วย แต่ว่าเพื่อนบอกสี SG ไม่มีมีแต่ AB เพราะฉะนั้นกายก็เลยบอกว่างั้นก็รีบคว้า AB มาเลยเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะคะ เพราะแบบว่ามันหายากแล้วมัน rare มาก ทุกคนดูสิคะ มันสวยมากเลยอะกายรู้สึกแบบขนาดอันนี้ก็สวยถ้าใส่กับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยน่าจะสวยกว่านี้เนาะ ก็ยังเป็นรองเท้า running นะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นรองเท้า running แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่ารุ่นเนี้ยกายไม่แน่ใจอะถ้าใครรู้ช่วยบอกกายหน่อยได้ไหมคะว่ากายไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เขาแถมสายมาให้อีกเส้นหนึ่งไหมเพราะว่า เพื่อนกายบอกว่าไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นมันอยู่ในกล่องไม่รู้ว่าตอนสงสัยแพ็คกลับมาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเพื่อนกายแพ็คใส่กระเป๋ามาแล้วเพื่อนทำหาย หรือว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกนะคะ แต่คือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าใส่เส้นเดียวก็คุ้มละแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งของรุ่นของ RS นะคะ ก็เอามาใส่ด้วยกันได้เพราะมันเป็นสีขาว แต่กายรู้สึกแบบมันสวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมแล้วก็เป็นรองเท้าที่ยอดฮิตมาก แล้วคือมันเป็นสี rare item และกายได้มาในราคา 2,500 บาท คือในราคาที่ญี่ปุ่นนะคะ ราคาที่ญี่ปุ่นมันคือ 9,900 เยนใช่ไหมคะอือฮะแล้วรุ่นอื่นๆก็ถูกกว่านี้อีกอะรุ่นอื่นๆก็คือ 9,000 เยนก็ตกประมาณ 2,200 2,300 อันนี้ค่ะ 2,900 ก็ประมาณ 2,500 ซึ่งกายรู้สึกแบบราคามันคุ้มมากอะไรเงี้ย คือถ้าใครที่กำลังไปต่างประเทศนะกายบอกตามเลยเพราะว่าอะไรประเทศไทยขายแพงมาก แล้วก็เอามาขายที่ประเทศไทยได้ด้วย จริงๆ อันนี้คือเราสามารถซื้อแล้วก็เอามาแบบทำกำไรได้เลยนะคะ มันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะคะ แล้วก็แบบเป็นแฟชั่นเนาะ แฟชั่นทุกหมายคือใส่ได้ทั้งกระโปรงกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่งได้หลายลุคอะ่ะ ซึ่งกายก็รู้สึกแบบมันสวยเหนือสิ่งกว่านั้นก็คือมันใส่สบายมากนะคะ คือมันไม่ทำให้เราเนี่ยปวดเท้าเลย อย่างกายตอนที่กายไปเวียดนามเนาะใส่คู่นี้ไป ก็คือแบบกายเดินใส่ทั้งวัน แล้วก็ไม่รู้สึกแบบปวดเมื่อยไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยนะคะ ทั้งสองไซส์นี่ก็จะเป็นแบบ ไซส์เดียวกันเนาะ30 39.5 ซึ่งความจริงแล้วกายก็ใส่แค่ไซส์ 39 นะคะ กายใส่ไซส์ 39 แต่ว่ากายเผื่อไว้เผื่อกายใส่รองเท้า มันก็จะสวย เอ๊ะทรงมันแปลกนะ มันไม่เหมือนกัน อ๋อ เพราะว่าอันนี้กายใส่ไปแล้วไง อันนี้มันก็จะงอนๆหน่อย หนูโกรธใครมาลูก <laughs> หนูโกรธใครมาหนูงอน อ๋อ เราลืมใส่ซับให้เขา เราต้องใส่ซับด้วยนะคะ มันจะได้ไม่งอนเนาะ เออ เราต้องใส่ซับให้เขา มันก็จะสวยๆ ตรึดอ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มันเป็นของแบบของ rare item อ่ะมันต้องมีอะค่ะ ทุกคนแล้วก็คือการรู้สึกแบบว่ามันใส่สบายแล้วก็มันทำให้เท้าเราเนี่ยรู้สึกแบบไม่ปวดเท้าด้วยมันคุ้มค่ากับการลงทุนเพื่อสุขภาพของเราเพื่อเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมทริปหน้ากายก็จะมีไปเที่ยวอีกนะคะกายก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาคู่นี้ไปนะคะ ไปเที่ยวเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพกอันนี้ไปด้วยไปทั้งสองคู่เลยเผื่อที่จะแบบไป mix and match กับเสื้อผ้า ซึ่งตัวกายคือรู้สึกแบบมีสองคู่นี้ก็พอละนะคะ สวยมากเลย คือเอาพูดตรงๆเลยว่าก่อนหน้านี้กายก็เป็นคนที่ไม่เห่อรองเท้าไม่ค่อยซื้อรองเท้าเท่าไหร่ แต่พอได้ New Balance นะคะคู่นี้มาเนี่ยแล้วคือรู้สึกแบบมันใส่แล้วมันสวยแล้วคือสบายกายก็เลยแบบตามมาอีกคู่หนึ่งนะคะ โชคดีด้วยที่เพื่อนไปเที่ยวนะคะ ถ้าเพื่อนไม่ไปเที่ยวก็คือคงหาไม่ได้ เพราะมันแพงมาก <laughs> ถ้า pre จากไทยแพงมากอะค่ะ 4,900 รวมค่าส่งอีกก็ 5,000 กว่าบาท แต่เนี่ยคือ 2,500 ไม่ต้องเสียค่าส่ง <laughs> เพื่อนใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะรีบเลย อ๋อ และที่สำคัญก็คือมันไม่ได้มีทุกที่นะ อย่างล่าสุดที่กายไปเวียดนามมาใช่ไหมคะ เวียดนามเนี่ยคือเป็นแหล่งผลิตของรองเท้าใช่ไหมมันก็จะผลิตแต่ละที่อ่ะ อย่างอีกคู่นี้ค่ะ คู่นี้เป็นของญี่ปุ่นก็ผลิตจากเวียดนามมาใครไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหมตรึด อ่ะ มันมองไม่เห็นเนาะ มันผลิตจากเวียดนาม แต่กายซื้อที่เวียดนามไม่มีนะคะ เวียดนามก็จะเป็นแบบ ทั่วไปอ่ะ เป็นสีทั่วไปเป็นสี R อย่างสีเทาของกายเมื่อกี้มีนะคะ สี RS มีสีขาว แล้วก็สีแบบวินเทจวินเทจหน่อยนั้นมีอยู่แค่นั้นเลยนะคะ นอกนั้นไม่มี แล้วก็อย่างประเทศไทยเนี่ย หาให้ตายก็หาไม่ได้แน่นอนช็อปที่ประเทศไทยนะคะ เพราะกายเคยไปซื้อแล้วไม่มีเนาะ สุดท้ายก็เลยต้อง pre-order มา แล้วก็ได้โชคดีที่เพื่อนไปนะคะ สวยมากสำหรับวันนี้นะคะกายก็จะจบการรีวิวรองเท้า New Balance 530 ที่สุดฮิตสุดตาสในทศวรรษนี้แล้วนะคะ ก็คือเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากนะคะ คือสบายจริงๆแหละ เป็นคนที่ไม่เห่อรองเท้า ไม่ช้อปปิ้งรองเท้า แล้วก็ไม่อะไรเกี่ยวกับรองเท้า แต่รู้สึกแบบชอบชอบมากสวยสุขภาพดี คนใส่คนมีนะคะ ทุกคนงั้นก็เริ่มไปหาซื้อกันนะ ก็ถ้าใครยอมลงทุนหน่อยอยากมีนะ แต่ว่าหาไม่เจอยอมลงทุนหน่อยก็ไปหาซื้อใน Instagram ก็ได้นะคะ ที่ร้านที่เขารับหิ้วเนาะราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่ามันดีมากค่ะมันมีนะคะ ทุกคน อย่าลืมไปหาจับจองกันนะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย